ตัด <king> แค่300้อไล่ก็คุ้มค่าเงินที่เราซื้อแล้วครับจะใช้ดีมากครับประหยัด่าใช้แรงงานเยอะครับประหยัดปีหนึ่งเป็นล้านครับค่าแรงงานเนี่ยครับเนี่ยเครื่องเนี่ยผมซื้อมาใช้มาสี่ห้าปีแล้วครับการันตีได้เลยว่าไม่มีปัญหาซ่อมก็ง่ายบำรุงรักษาก็ง่ายครับค่าซ่อมก็ถูกไม่ไม่เท่าไร right, ครับรักษาง่าย <ไ conclusions. S 1> ตัดแค่300ไล่ก็คุ้มค่าเงินที่เราซื้อแล้วครับจะใช้ดีมากครับประหยั iras, <อ>ด่าใช้แรงงานเยอะครับ ระยะปีหนึ่งเป็นล้านครับาแรงงานเนี่ยไอเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นที่หินหรือที่กวดเนี่ยเราต้องขยับขยับใบมีดตั้งให้มันสูงขึ้นมามันได้ไม่ไปฟันได้ไม่ไปฟันต้นหินก็อะไรใบมีดมันหักเสียหายไงแต่ว่าต่อมันก็จะยาวน่อยหนึ่งแต่ก็ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเป็นที่ไม่มีหินเนี่ยต้องตั้งต่าสุดเลยมันก็จะได้น้ําหนักที่โคนเนี่ยหมดเลยแล้วต่อก็แตกดีครับแตกได้ดีสวยเนี่ยครับเนี่ยตั้งตั้ง ตั้งต่ำนะครับมันจะตัดติดดินเลยครับไม่ไม่เสียหายเลยครับนี่ใบมีดมันก็ถ้ามันไม่เจอก้อนหินมันก็ใช้ตัดได้ชุดันก็ประมาณ60-70ไร่แหละเพราะมันมันกลับไปกลับมาได้ไงสี่แทบแต่ถ้ามันมันไปเจออะไรหินมันหักเสียหายเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยน ครับปัญหามันมียุ่ยย่างไอ้ตรงซีนตรงเนี้ยน้ำมันมันจะรั่วได้ให้ให้ทำยังไงให้เป็นไม่สิบวันมันก็รั่วแล้วครับเราก็คอยเช็คเติมน้ำมันตรงเนี้ยเติมวันนึงก็ไม่เกินครึ่งลิตรน้ำมันเบอร์เก้าสิบหรือร้อยสี่สิบใส่เข้าไปในนี้กับปัญหาอื่นมันก็ไม่มีพวกเผาพวกยอยช่วงที่ใช้งานเนี่ยเราก็ดูแลรักษามันแค่เนี้ยขออาทิตย์หนึ่งก็อัดตะละบีสักครั้งหนึ่งพวกเผากระบาดแล้วก็พวก ไอตัวตัวตั้งสายพานอะไรต่างๆเนี่ยอาทิตย์นึงเราก็อาจจะละบีครั้งหนึ่งก็พอแล,แ,ลแล้วคอยตรวจด,ดูน็อตว่ามันหลวมเปล่า้าก็กดน็อตไวแค่นั้นแหละแล้วก็ตรงเนี้ยไอต้องต้องมันคอยดูมันว่าน็อตน็อตที่จับใบมีดเนี่ยมันหลวมหรือเปล่าถ้ามันหลวมก็ขันให้แน่นทําไม่แน่นก็เปลี่ยนน็อตใหม่ไปเลยแล้วคอยวันหนึ่งน้ำมันตรงนี้ก็เติมอยู่ประมาณไม่เกินครึ่งลิตร เพราะว่ามันรั่วออกซินไดไงเพราะว่ามันงานหนักมันสั้นสะเทือนบางทีมันก็ไปฟันดินบ้างอะไรบ้างแล้วก็เหมือนมันมันใช้มันรับน้าหนักมากอะเวลาตัดไปเนี่ยจะเจอที่ไม่เสมอมันก็ไปฟันดินอะไรเงี้ยมันก็เลยทําให้มันมันเว่งแรงบิดตัวนะทำให้ซินข้างในเนี่ยมันมันรั่วคำนี้เป็นเรื่องปกติครับไม่มีปัญหาตรงนี้ครับก็เติมน้ามันออานอกจากว่าเออมันน้ำมันมันเติมมากเกินมันรั่วเยอะครับ ก็้เรียกให้ช่างบริษัทเขามาเปลี่ยนสินให้กับสินก็ตวงก็ไม่กี่ตังค์เราเราเปลี่ยนเองก็ได้ถ้าเกิดเราทอดเองได้เราก็เปลี่ยนเองไอ้นี่บำรุงรักษาง,ง่ายครับไม่ต้องจ้างคนซ่อมไม่ต้องอะไรเราทําเองก็ได้เพราะอะไรก็วิ่งไปซื้อมามันมีทุกอย่างเราก็มาใส่กันเองไม,ม่นต้องมาเปลืองค่าแรงช่างมันก็ไม่มีอะไรที่จะเสียครับมันไม่เสียเสียยากพวกลูกปืนลุกตาอะไรต่างๆมันก็ใช้ได้ ตลอดหน้าหนึ่งอ่ะก็ไม่เป็นไรหลังจากเออถ้าสาวสองสามปีไปแล้วนะเออก็เปลี่ยนมันสักทีหนึ่งเพราะมันมันหลวมมันแตกแล้วก็เปลี่ยนมันก็ไม่เท่าไหร่ไม่ไม่ไม่กี่บาทครับไม,ไ,มไม่กี่บาทไอพวกนี้การซ่อมบำรุงง่ายครับถ้าเกิดว่าตรงไหนเสียชำรุดก็บอกบริษัทถ้าเราทําเองไม่ได้ก็ให้ให้ช่างบริษัทเขามาทําในไล่เลยก็ได้ครับถ้าอยากได้อะไรอะไรก็โทรโทรไปที่บริษัทขาได้เลยก็วิ่งไปเอาอันีทุกชิ้นส่วนครับมีทุกชิ้นส่วน ซื้อมาก็ใช้ตัดตัด,ตดอ้อยสามร้อยไร่ก็คุ้มแล้วครับค่าแรงงานถ้าอ้อยสดเนีสามร้อยไร่เนี่ยต้องประมาณห้าแสนกว่าบาทค่าหกแสนครับแต่เราตัดเราซื้อมาสามแสนฟ้าเนี่ยค่าต้มบอลถ้าคนทำละวันหนึ่งมันเพิ่มไม่เกินสองพันสองพันบาทแต่ตัดอ้อยได้วันหนึ่งสองพวงสามพวง ประหยัดวันละหมื่นครับประมาณวันละหมื่นเลยประหยัดสําหรับปีน้องที่มีที่ทําไรอ้อยสักสอง,ส,อง,ส,องสามร้อยไร่เนี่ยผมแนะนําให้ซื้อเครื่องตัดอู่ช้างนะครับไม่ต้องจ้างคนตัดหรอกก็ตัดทํากันเองแบบพ่อแม่ลูกซื้อใช้มาสี่หปีแล้วครับมันไม่มีปัญหาดีมากเลยครับคุ้มค่าแน่นอนครับแค่หน้าเดียวก็คุ้มครับหน้าเดียวก็คุ้มแนละ้ว